อันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าพี่มันคือแตกต่างแบบโดยสิ้นเชิงเลย
มันใช้จริงได้ไหมเนี่ย
ก็อันนี้เนี่ยเป็นตัว limited ล่าสุดเลย
ก็ฝากอีกหนึ่งตำนานนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่
สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับบอส
มาเจอพี่โยอีกแล้ว
ครับผม
ก็นี่พี่โยเริ่มเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปเหมือนกันสดๆร้อนๆเลย
เอามาทำไมเนี่ย
อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลย มันคือตัวต้นฉบับของเขา ที่เพิ่งเปิดตัวไปวันนี้เลยหลายคนเนี่ยเห็นแล้วภาพหลุดไปแล้วเปิดตัวไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อันนี้เนี่ยมันคือต้นฉบับของเขา และเขาทำมาหลายเรียกว่าหลายคอลเลคชันมาก
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่ต้องบอกได้เลยว่าพิเศษไม่แพ้รุ่นก่อนๆเริ่มเลยมันคือตัว Copa Mundial นั่นเองพี่โอ
อืม อืม อืม
อันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ใหม่นะ อันนี้เนี่ยมันคือตัวเรียกว่าตัวต้นฉบับของเขา
ครับ
inspire เนี่ยมาจากอันนี้เลย
นี่คือ original
ตัว original เลย
ของโคปาซึ่งเจ้าตัวเนี้ย โคปามันชื่อนะ
Mundial
มุนเดลออกเสียงว่ามุนเดลนะครับก็
Mundial ครับ
เอาจริงว่ามีอายุแก่กว่าผมประมาณแก่กว่าพี่ประมาณ2 ปี ในปีนี้เขา40แล้ว
40 กว่าๆนะ
ใช่ ถือว่าเป็นรองเท้าระดับตำนาน
ตำนานจริงๆ
นะครับความคลาสสิก
แน่นอน
ความนิ่มความอะไรผมว่านักบอลที่อายุไล่ๆพี่เนี่ย
ครับ
ก็ผ่านเจ้าตัวนี้มาหมดแล้วล่ะ
ใช่ใช่
เสน่ห์ของมันนี่ฮะตอกหมุด
มันคือหมุดใช่ไหมพี่จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าร้านเรามีขายมานานมากเลยพี่ตัวนี้นะแต่เราไม่เคยเอามารีวิวเลย
สมัยก่อนนี่ เขาฮิต อ่า อืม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 
เราไม่เคยแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษ
อืม
ที่เราได้เอาตัวต้นฉบับของมันนะคืออันนี้เนี่ยเอาเรียกได้ว่าเอากลับมาให้แฟนๆเนี่ยได้รู้เรื่องราวเรียกว่ารู้ประวัติที่ผ่านมาของมันไปด้วย
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะฮะก็จริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากตัวบอลโลกพี่
อืม
ประวัติเนี่ยยาวนานมาก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพิเศษของมันไม่ว่าจะรุ่นอะไรปีอะไรก็ตาม
ครับ
มันจะ made in เยอรมนี
ตัวนี้ก็ไม่เยอรมันนะ
ใช่พี่ทุกตัวมันจะ made in เยอรมนีหมดเลย
โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ
พูดถึงตัวต้นฉบับไปเยอะแล้ว มาดีกว่า
เออ
ตัวพิเศษที่เพิ่งเปิดตัวไปวันนี้เลยพี่
เออเออเออ เขาเรียกว่า Copa Mundial เหรอมุนเดล
ครับผม
Primeknit
มันเป็น Primeknit นั่นเอง
ซึ่งพี่จำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย กี่ปีแล้วจำไม่ได้นะมัน
ครับ
เขาทำมาแล้วทีหนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตัวครบรอบ 70 ปีของ Adidas
อืม
เขาได้ออกพิเศษมาตัวนี่
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นตัวพิเศษเลยพี่
อ๋อนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หยิบมาเบาเชียว
<laughs> กล่องเปล่าหน้านั้นน่ะนี่นี่นี่อันนี้เนี่ยมันเคยทำไปแล้ว
เออ
ตัวครบรอบ
ซึ่งตอนนั้นมานะพี่ว้าวมากนะ
70 ปี ใช่ป่ะ
มันเท่
ใช่ แล้วก็ความพิเศษของมันอ่ะ
เท่มันเท่
มันเป็นโคป้าที่แบบปักพี่
เออดูดิ
มันเป็นชื่อมันเป็นแบบปักเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสกรีนอะไรเนี่ย แต่อันนี้มันคือแบบปัก
ครับ เฮ้ยนี่มันลงตัว ตัวนี้นะครับ
อันนี้คือที่เขาเคยทำไปแล้ว ครบรอบ 70 ปี Adidas นั่นเอง
อืม ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นของโคป้าพี่ โคป้าแล้วจะพี่คือ
อืม
18 มั้ง
โอป้ารุ่นใหม่ใช่ไหมง่ายๆชื่อรุ่นใหม่
ใช่ใช่นั้นอ่ะตอนนั้นจะเป็นพื้นโคป้า 18
ครับ
แล้วก็ผสมผสานกับ
อืม
Primeknit นั่นเองนะครับผมนี่
อืมความ Primeknit ก็เป็นเทคโนโลยีของ Adidas
Adidas ใช่ เรียกได้ว่ามันคือผ้า upper ที่มีความเบาแล้วก็ยืดหยุ่นได้ตามหน้าเท้าเรา
เป็นถักทออะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับผมนี่
ยุคนั้นนะเขาฮิตมาก
ใช่
อยู่ในรองเท้า running อยู่ในรองเท้าอะไรเงี้ย
มันพวกเทคโนโลยีจากรองเท้าวิ่งครับเอามาประยุกต์กับพื้นโคป้าตอนนั้นนะเป็นครบรอบ
อืม ครับ
70 ปี
เนี่ยนะเขาเห็นลิ้นไหมล่ะเขาปั๊ม
นี่ 70 ปี
70 ไว้
นี่ครับ
อ่า ซึ่งเป็นอะไรที่ลงตัว
74 ครับ
สำหรับพี่นะมันเป็นสีคลาสสิกแล้วก็ผสมกับ เทคโนโลยีใหม่
อันนี้คือตัว
ไม่แน่ใจว่าใส่ เล่นได้หรือเปล่า
อ่ะมา
มาดูเลย
อันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าพี่มันคือแตกต่างแบบโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
นี่ฟึบ หูเป็นไง
ดูสี
ดูสีมันดิ นี่ มันคือสีอะไรพี่ม่วงเปลือกมังคุดได้ไหม
เออ
เรียกว่าเปลือกมังคุดได้ไหม
เออเออได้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 
นะสีม่วงม่วงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่เปิดตัวไปสดๆร้อน
ตัดกับสีชมพู
ๆครับผมพื้นสีชมพู นะครับผมก็จริงๆเนี่ยพี่โยมันคล้ายๆกันเลยพี่
ชมพู ครับ อืม
upper เดียวกัน Primeknit เหมือนกันเลยนะครับต่างกันแค่ชุดพื้น
อืม อืม
ที่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นชุดพื้นของ Copa Sense
ตัวใหม่แล้ว
มี Sense ใช่มี Sense Pod ปุ่ม Sense Pod อยู่
อืมอืม อืม นี่นะ
อันนี้คือ generation ใหม่
ฟันกระต่ายฟันกระต่าย
ใช่พี่นี่
แต่ upper ด้านบนไอ้ Flyknit Primeknit เนี่ย
ครับผมเหมือนกันเลย
มันเหมือนกันเลย
ใช่เป็น Primeknit เหมือนกันเลย
นะครับ นี่พยายามหาข้อแตกต่างอยู่นะแต่ว่า
นะครับ
ก็ที่เห็นนี่ก็คือชุดพื้นนั่นแหละ
ชาบชุดพื้นที่
ที่มัน แตกต่างกัน
เรียกได้ว่ามันเอากลับมารีเมคปีไหนก็ใช้ชุดพื้นของปีนั้นดีกว่าพี่นะ
อืมอืมอืม อ๋อครับ
ครับก็สวยนะสีม่วงตัดกับสีชมพูลงตัวมากจริงๆเนี่ยมีนักบอล
สวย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  สวย
พรีเมียร์ลีกใส่ไปแล้ว
อืม อ๋อเหรอ
อีคายมุนโดกันของแมนซิตี้ใส่ซ้อมไปนะครับผมใส่ซ้อมไปแล้วด้วยจริงๆเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ผมว่ามันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวมันเอามาใช้จริงได้
เออเพราะกำลังจะถามว่า มันใช้จริงได้ไหมเนี่ย
ใช้จริงได้มีนักเตะใส่ไปแล้วด้วยพี่
แต่วิธีการดูแลรักษาอาจจะ ยากกว่า
อาจจะต้องพิถีพิถันหน่อย
ทั่วไปนะเพราะว่ามันเป็น เออเป็นด้ายถัก
ขัดแรงไม่ได้
เออ
อาจจะต้องใช้ผ้าเช็ดเช็ดเอา
แต่เอาไปใส่หล่อๆเนี่ยหล่อแน่นอน
หล่อแน่นอนแล้วก็ผมบอกได้เลยพี่โยจำนวนจำกัดด้วย
นะครับ อืม อืม
Limited Edition ครับคอลเลคชันนี้
อืม แต่ไม่ได้มาแค่สตั๊ดนะ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็มีนี่ด้วยอย่างที่พี่โยบอกมันจะเป็นตัว
ครับผม อืม
เรียกได้ว่ามันคือตัว TR นั่นเอง นี่มันชมพูล้วนอันนี้
คืออะไรอ๋อ ก็
มันคือพุทซอพี่
สับบ้านก็ฟุตซอลนี่แหละ
ครับผมพุทซอนะฮะ
ครับ อืม
พุทซอสีแต่เป็นสีชมพูล้วนไปเลยใครที่ชอบ
สลับกัน
สายหวานหน่อยนึง นะฮะ
จะสลับกันอันนี้เอาสีชมพูเป็นหลัก
ครับผม
นะครับก็สลับกันกับสีม่วง
จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่โยไอความที่พี่โยว่ามันดูแลยากเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งของมันอยู่ถ้าเป็น Copa Sense ปัจจุบันเนี่ยมันจะเทคโนโลยี
อืม อืม ครับ
Fusion Skin ที่เป็นหนังแท้แต่อันนี้เนี่ยเขาเอามาใช้
อืม
Primeknit เนี่ยทับไปหมดเลยเปลี่ยนจาก Fusion Skin ไปเป็น
อืม
Primeknit หมดเลย
อืม
สามารถเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็มีความแข็งแรงยืดหยุ่นได้ด้วยนะไม่ได้เอามาโชว์สวยๆอย่างเดียว
อืม อืม อืม
ก็เอาไปใช้จริงได้นะครับผม
อืม
เหมาะสำหรับใครที่เป็นสายคลาสสิกแล้วก็ตัว
อืม
limited อะเอาเก็บไว้ไปเป็นคอลเลคชันสะสมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยในข้อมูลนะเขาบอกว่า ตัวนี้นะมันคือ Samba Pack ใช่ไหม
เรามันเคยทำก่อนหน้านี้เป็น Samba Pack จำได้ไหมตอนนั้นที่ฟุตบอลโลกที่บราซิลเป็นเจ้าภาพนั่นแหละแล้วอันนั้นเป็น
อื ม อ๋ อ
Samba Pack
2014
ครับผม
อืม
ช่วงนั้นนะแล้วก็จริงๆเนี่ยมันเอามาทำหลายปีแล้วมากมายโคป้าเนี่ยก็อันนี้เนี่ยเป็นตัว
ครับ อืม อืมอืม
limited ล่าสุดเลย
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นโคป้าแพ็คโคป้า SL นะฮะแล้วก็รวมถึง Blackout ที่กรรมการเคยใส่สีดำฟุตบอลโลกเหมือนกันโคป้านั่นแหละตอนนั้นนะครับก็อันนี้เป็นล่าสุดเลย
อืมอืมอืม อืม
limited ชุดล่าสุดเลยสีชมพูฮะสวยงามมาก
แต่อันนี้เข้าท่าฟุตซอลนี่สวย
สายฟุตซอลนะผมว่าใครที่เล่นฟุตซอลเอาลงไปใส่ในสนามเนี่ย
ครับ
โคตรสีมันโคตรเด่นเลยนะ
เออ สวยสวยสวยนี้ ต้องถามราคาอันนี้จำกัดไหมฟุตซอลนี่จำกัดไหม
จำกัดเหมือนกันพี่สำหรับ
ทั้งคู่ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยขายแค่ออนไลน์ที่เดียวด้วย ที่เดียวในประเทศไทยขายแค่ออนไลน์ที่เดียว
อืม อืม
นะครับก็ราคาเนี่ย 10,500 บาท
อืม
อาจจะสูงไปหน่อยนึงแต่ก็คุ้มค่าการเก็บสะสม
อืม
นะครับ 1,500 บาทใส่เล่นได้ผมว่าใส่เล่นได้เอาชุดยิ่งเอาชุดพื้นโคป้าเซนส์ปัจจุบันไปใส่ด้วยนะ
ใส่เล่นก็ได้ใส่เล่นก็ได้อืม อืมอืมอืม
แน่นอนลงตัวครับผมนี่มีบอกอยู่ว่าเซนส์เฟรมนะฮะชุดพื้นเนี่ยยกมาจากโคป้าเซนส์เลย
อืม อืม
นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วเจ้า
ตัวนี้เนี่ยก็มีขายสยามและช่องทางออนไลน์
TF เนี่ย TR ไม่ใช่ TF โทษทีอืม
TR ครับเป็น TR Training นะฟุตซอล
อืม อืม
ก็สยามออนไลน์นะฮะราคา 5,600 บาท
5,600 โอเค
ครับผมก็ limited เป็นคอลเลคชัน Primeknit ของโคป้ามุนเดลนะ
อืม ในกล่องไม่มีถุงไม่มีอะไรนะ
กล่องไม่มีถุงครับผม
ไม่ได้ให้มานะครับ
เป็นกล่องเท่ๆ
อืมอืม
นะครับ 5,600 บาทนะฮะกับ 10,500 บาท
อืม
นะเป็นตัวพื้น FG โอเค
อืม
คอลเลคชันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่น่าเก็บสะสมผมบอกเลย
อืม อืม
นะครับผมนี่
ถ้ารองเท้าสายรองเท้าแปลกผมสะสมเนี่ยโอเคเข้าทางเลยอ่ะ
พี่โยชอบรองเท้าแปลกๆเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่โยคู่นี้นะ
อืม อืม พี่ให้10นะ
เต็ม10เลยให้10เลย
อืมพี่ให้10เลย
สำหรับผมอะเอาไป
อืม
9.5
หายไปไหนอีกอะหายไปไหนอีกห้า
จริงๆด้วยส่วนตัวชอบรองเท้าที่มันสีพื้นๆหน่อย
อ๋อ
อันนี้อาจจะแบบดูฉูดฉาดไปหน่อยนึงแต่ใครที่ชอบของแปลกๆหรือแบบใส่เด่นๆชอบความโดดเด่นอ่ะก็เหมาะอ่ะเหมาะนะครับผม
อ่า อ่าอ่า อืมอืม อืม อืม ก็มันเท่ดีมันใส่เทคโนโลยี Primeknit มันเท่ตรงไอ้ Primeknit นะมันแปลกดี
จริงๆเนี่ยไม่บ่อยครั้งที่ Primeknit ล้วนเลยจะอยู่ในรองเท้าสตั๊ด
เออใช่
ปกติจะเป็นพวก synthetic ใช่ไหมจะเป็นหนังสังเคราะห์เป็นหนังแท้เนี่ยแต่อันนี้เนี่ยมันคือ
ใช่ อืม ครับ
Primeknit ล้วนๆทั้งหมดเลยพี่
อืมอืมอืม
ไม่บ่อยครั้งที่ Adidas จะทำแบบนี้นะนอกจากเป็นคอลเลคชันที่มันพิเศษจริงๆประมาณนี้เนาะจำนวนจำกัดด้วยครับผม
อือฮึ โอเคครบถ้วนนะวันนี้
แฟนๆคอมเมนต์มาหน่อยว่าคู่นี้เนี่ยรวมถึงเจ้าตัว TR เนี่ยเต็ม10ให้เท่าไหร่ชอบแบบไหมชอบแบบนี้ไหมนะฮะเต็ม10 ให้เท่าไหร่
อือฮึ อืม อืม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 
ผมเอาไป 9.5 พี่โอให้10เลย
อืม ให้10เลย
โอเคนะครับผม
ครับผม ก็ฝากอีกหนึ่งตำนานนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ นะครับโคป้านะโคป้านะฮะก็ตอนนี้มาทำ เป็น
Primeknit
ตัวใหม่แล้วเป็น Primeknit นะครับก็ ต้องบอกเลยใช้งานได้จริงเพราะว่าชุดพื้นเป็นชุด
ใช่นะได้จริง ใช่
ใหม่
มีนักเตะใช้แล้วด้วย
ใช่นะครับสำหรับยังไงก็แฟนๆรีวิวก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
นะครับผม นะครับผมแล้วก็ EP หน้าเนี่ยบอกได้เลยสายฟุตซอลห้ามพลาด
เป็นเรื่องฟุตซอลแล้ว
ฟุตซอลกลับมาฟุตซอลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะฟุตซอลยาวไปเลย
<laughs> ตอนนี้มีแบรนด์แบบแปลกๆเข้ามา
มีเต็มเพียบเลย
อืม
อุบไว้ก่อน
เออ
ติดตาม EP หน้าว่ามีอะไรบ้างดีกว่า
โอเค
สายฟุตซอลห้ามพลาด EP หน้า
ครับ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนเจอกัน EP หน้าครับกับสายฟุตซอล
ครับผม